El Salvador ไฟเขียว Binance El Salvador ไฟเขียว Binance ให้เป็นแพลตฟอร์มเทรดคริปโตแรกครับที่ได้รับใบอนุญาตเต็มรูปแบบครับ ก็ในตอนนี้ฮะ Binance ครับก็ได้รับใบอนุญาตนะครับ2ใบนะจาก El Salvador ครับที่ได้เป็นแพลตฟอร์มเทรดคริปโตแรกเลยที่ได้รับใบอนุญาตเต็มรูปแบบครับในประเทศอเมริกากลางครับโดยใบอนุญาต2ใบก็คือใบอนุญาตผู้ให้บริการ Bitcoin หรือว่า BSP ครับโดย Central Reserve Bank of El Salvador ครับแล้วก็ใบอนุญาต Digital Asset Services Provider นะครับหรือว่า DASP นั่นเองนะครับโดยในตอนนี้เนี่ยได้รับใบอนุญาตเนี่ยBinance นะให้บริการต่างๆในประเทศได้นะครับ ก็พูดง่ายๆคือไฟเขียวให้เต็มที่เลยกับ Binance นะครับโดยทาง Binance เนี่ยได้ให้บริการใน El Salvador อยู่แล้วครับแต่ว่าเป็นแค่แพลตฟอร์มเทรดคริปโตเท่านั้นครับแล้วก็โฆษกของ Binance เนี่ยก็ได้บอกกับทาง The Block ครับว่าขณะนี้เนี่ยทางบริษัทเนี่ยได้รับอนุญาตที่จะเพิ่มการบริการได้มากยิ่งขึ้นครับ ก็ทาง Daniel Acosta ครับผู้จัดการทั่วไปของ Binance ก็กล่าวดังนี้นะครับว่า โดยใบอนุญาตเหล่านี้ช่วยทำให้ Binance เนี่ยสามารถขยายสินค้าและก็บริการรวมถึงมีตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับความต้องการของลูกค้าใน El Salvador นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสอันดีที่จะร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐ เพื่อสนับสนุนการนำสินทรัพย์คริปโตมาใช้ในประเทศรวมถึงส่งเสริมระบบทางการเงินนวัตกรรมแล้วก็การคุ้มครองลูกค้านะครับในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับ Bitfinex Securities นะครับได้เป็นแพลตฟอร์มเทรดคริปโตที่ได้รับความคุ้มครองแบบเต็มรูปแบบรายแรกครับที่ได้รับใบอนุญาต DASP ใน El Salvador ครับแล้วก็ Binance เนี่ยก็ได้ใบอนุญาตทั้ง2ใบคือ DASP แล้วก็ BSP ครับนอกจากนี้ Bitfinex Security ครับก็ยังให้บริการซื้อขายคริปโตอย่างอื่นด้วยเช่นตราสารทุนแล้วก็พันธบัตรครับ โดยทาง El Salvador ครับได้เริ่มให้การสนับสนุนคริปโตตั้งแต่ปี 2021 ครับโดยเป็นประเทศแรกครับในโลกเลยที่ยอมรับ Bitcoin ตามกฎหมายแล้วก็เมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับ ได้ผ่านกฎหมายสำหรับการออกสินทรัพย์ดิจิทัลนอกเหนือจาก Bitcoin โดยกฎหมายได้กำหนดทั้งหลักทรัพย์เอาท์คอยน์รวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวกับคริปโตที่นอกเหนือจาก Bitcoin อีกด้วยครับ ก็เราจะได้เห็นกันนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยมีหลากหลายประเทศครับที่เปิดรับเทคโนโลยีอย่าง cryptocurrency นะครับ โดยเฉพาะประเทศที่ในสมัยก่อนอาจจะเรียกว่าไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายนะครับประเทศ เล็กๆอย่างนี้ฮะ El Salvador นี่แหละเอาจริงเพราะ El Salvador เนี่ยมันไม่ใช่ประเทศที่แบบว่าโอ้โหใหญ่โตมากๆเหมือนอเมริกานะครับหรือว่า อย่างรัสเซียหรือจีนที่เราจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะแล้วก็พูดถึง cryptocurrency กันอยู่แล้ว แต่พอประเทศเล็กๆเนี่ยเขามาสนใจเรื่องของเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เปิดรับ cryptocurrency ไม่น่าเชื่อนะครับว่าหลายๆประเทศเนี่ยสามารถนะพัฒนาประเทศได้เร็วมากแล้วก็กลายขึ้นมาเป็นประเทศที่อยู่ชั้นแนวหน้านะในด้านของเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของการลงทุนด้วยนะครับผมอย่างเอสโตเนียเองเนี่ยก็พัฒนาเรื่องของอินเทอร์เน็ตให้เร็วมากๆแล้วก็ทำให้ฟื้นฟูประเทศได้เร็วมากครับในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ปีหลังสงครามนะครับก็เนี่ยนะฮะข้อดีของเทคโนโลยีแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพอเป็นเรื่องของโลกการเงินแล้วเนี่ยหลายประเทศก็พยายามจะช่วงชิงครับความเป็นผู้นำในตลาดการเงินการลงทุนนั่นเองเพราะว่า มันเป็นเหมือนกับน่านน้ำใหม่ครับในอุตสาหกรรมการเงินการลงทุนนะฮะที่อยู่บนโลกดิจิทัลนะครับไม่ใช่โลกปกติอีกต่อไปแล้วนะครับนี่ก็คือวิสัยทัศน์ของ El Salvador นะครับผม บ้านเราเนี่ยอย่างประเทศไทยเนี่ยไม่รู้ว่า นะรัฐบาลใดจะสามารถทำให้ประเทศของเราเนี่ยนะช่วงชิงเอาเศรษฐกิจน่านน้ำใหม่มาได้นะครับเพราะตอนนี้ยังคงตีกันอยู่เลยนะครับผมประชาธิปไตยก็ไม่สามารถ นะที่จะบริหารประเทศได้ ปวดหัวมากๆนะครับน่าอิจฉาประเทศแบบ El Salvador แล้วก็อีกหลายๆประเทศนะครับที่เขาเปิดรับเทคโนโลยีแล้วก็ก้าวนะได้ไวกว่าประเทศอื่นๆในโลกนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์คุณนะครับผมยังไงก็ support ช่องนี้ครับโดยการดูครับนะดูทุกวันนะครับ ZKB Studio แล้วก็อย่าง Cryptotalk ด้วยแล้วผมยังมีอีกหลายๆรายการครับให้คุณได้เลือกดูเลือกชมกันนะครับในช่องนะ YouTube นั่นเองนะครับผมก็แล้วก็สามารถที่จะเติมพลังให้กับผมได้นะโดยการเติมเงินไว้ที่ True Money Wallet ครับที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ครับเท่าไหร่ก็ได้ครับตามใจคุณเลยนะครับผมฝากติดตามด้วยครับเจอกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ